การตลาดออนไลน์ โลกใหม่ของธุรกิจ หากลองสังเกตกันในยุคปัจจุบันมีโลกสำหรับมนุษย์อยู่2ใบ โลกใบแรกคือโลกที่เราทุกคนอาศัยกันอยู่ และอีกโลกหนึ่งคือโลกเสมือนบนอินเทอร์เน็ต ที่มนุษย์ชาวเน็ตทุกคนมีอีกส่วนหนึ่งอยู่ในโลกใบนี้ ที่ในแง่มุมของการตลาด โลกบนอินเทอร์เน็ตก็เหมือนเป็นโลกใหม่ที่ทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่าย และรวดเร็วยิ่งขึ้น พัฒนาการของเว็บและเทคโนโลยีบนเว็บมีส่วนสำคัญมากในการติดต่อสื่อสารของมนุษย์ จากแต่เดิมที่เว็บเป็นเว็บนิ่ง ๆ ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอย่างเดียว หรือที่เรียกกันว่าเว็บ 1.0 ได้พัฒนาขึ้นมาสู่เว็บที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามข้อมูลที่ผู้ใช้ส่งเข้ามา หรือที่เรียกกันว่าเว็บ 2.0 ยกตัวอย่างเว็บในยุคนี้ เช่น High Five Facebook YouTube Twitter จากการพัฒนาการนี้ก็ทำให้เว็บเริ่มซับซ้อนขึ้นมาก จนเรียกว่าเครือข่ายสังคมออนไลน์ หรือ Social Networking แนวความคิดเกี่ยวกับเว็บไซต์ของมนุษย์จึงค่อยๆ เปลี่ยนไป จากแต่เดิมที่ผู้ใช้งานจะรับข้อมูลจากผู้สร้างเว็บอย่างเดียว มาสู่ยุคที่ผู้ใช้งานมีส่วนสร้างเนื้อหาไปสู่ผู้ใช้งานด้วยกัน เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและซ้อนทับกันระหว่างคน กลุ่มคน ผู้ใช้คนเดียวอาจสื่อสารไปสู่กลุ่มคนหลาย ๆ กลุ่มได้ พร้อม feedback อย่างรวดเร็ว ที่เรียกว่าการตลาดแบบปากต่อปาก หรือ Viral Marketing แล้วพลังของเทคโนโลยีก็ทำให้สารนั้นวิ่งไปตรงกลุ่ม ด้วยการประมวลของระบบและการเลือกรับเนื้อหาของผู้ใช้งานเองทำให้โลกออนไลน์เป็นที่จับตามองอย่างมากของนักการตลาด นอกจากนี้ลักษณะเด่นอีกอย่างของเครือข่ายสังคมออนไลน์ คือความรู้สึกใกล้ชิดที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่สื่อสาร ที่ช่องทางอื่นๆ ไม่สามารถทำได้ ผู้สื่อสารสามารถใส่ความเป็นกันเอง หรือตอบคำถามเฉพาะรายบุคคลได้ไม่ยาก จึงสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับผู้สร้างได้อีกด้วย ยกตัวอย่างสังคมออนไลน์อย่าง Facebook ที่ผู้ใช้งานสามารถเลือกกลุ่มที่ตัวเองจะเป็นสมาชิก อย่างแสนสิริที่มีหน้าแสนสิริแฟมิลี่ไว้เพื่อรวมลูกบ้านในโครงการของแสนสิริที่มาทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งลูกบ้านที่สนใจก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกเองทำให้แสนสิริสามารถประชาสัมพันธ์ข่าวได้ตรงถึงลูกบ้าน นอกจากนี้ระบบของ Facebook ก็ฉลาดพอที่จะเลือกกลุ่มที่น่าสนใจสำหรับสมาชิกคนนั้นๆ มานำเสนอให้อีกด้วย หรือ Twitter ที่เป็นเหมือนการส่งข้อความหาตัวผู้ใช้ โดยผู้ใช้สามารถโต้ตอบ และเลือกว่าจะรับข้อความของใครบ้าง ถ้าใครสามารถสร้างความน่าเชื่อถือ หรือส่งข้อความที่มีประโยชน์มาก ย่อมมีคนรับข่าวมาก อย่างเดลคอมพิวเตอร์ที่มีหน้าร้านอยู่บนทวิตเตอร์ที่ www.twitter.com/delloutlet ซึ่งไม่ได้ใช้การ hard sell โฆษณาแต่สินค้า แต่เดลสร้างความพิเศษด้วยการมอบส่วนลดพิเศษเฉพาะผู้ใช้ทวิตเตอร์แล้วยังใช้เสน่ห์ของเครือข่ายสังคมออนไลน์โดยการพูดคุยกับลูกค้าอย่างเป็นกันเอง ผู้ใช้จึงเห็นคุณค่าของ Dell Outlet ทำให้มีผู้ติดตามกว่าล้านคน จนกลายเป็นช่องทางสื่อสารที่แข็งแรง ส่งข้อความครั้งเดียวไปถึงคนเป็นล้าน โดยไม่เสียค่าประชาสัมพันธ์เลยทำให้เห็นได้ว่าการตลาดแบบ social marketing ที่ดี และประสบความสำเร็จ จึงต้องเกิดจากความจริงใจ ในยุคที่ผู้รับข้อมูลเป็นใหญ่ มีสิทธิ์เลือกสื่อได้มาก นักการตลาดที่ดีคือคนที่มองหาช่องทางใหม่ๆ ในการสื่อสารกับลูกค้าอยู่เสมอ แต่สิ่งที่นักการตลาดควรคำนึงถึงมากที่สุด ในการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ คือความถูกต้องของข้อมูลที่ส่งออกไป เพราะบนโลกอินเทอร์เน็ต ข่าวร้ายกระจายได้เร็วกว่าข่าวดีเสมอ ถ้านักการตลาดปล่อยให้เกิดข่าวร้าย หรือหลอกลวงผู้บริโภค ลูกค้าก็จะใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ เพื่อจัดการกับบริษัท หรือสินค้าห่วยๆได้เช่นกัน